ศึกตัดสินครั้งสุดท้ายแล้วสินะจอมมาร
เฮ้ยผู้กล้าเอ้ยแกอุตส่าห์ไต่เต้าจากเลเวลหนึ่งมาได้แกคิดว่าจะชนะฉันได้จริงเหรอ
เฮ้อยังไงซะก็ชนะอย่างแน่นอน
ทำไม
ถ้าจะถามว่าทำไมอย่างนั้นเหรอ ก็เพราะพวกเราน่ะ จับน้องสาวนายเป็นตัวประกันยังไงล่ะ
เดี๋ยวนี้ผู้กล้าเขาใช้วิธีไร้ซึ่งมนุษยธรรมขนาดนั้นนั่นล่ะปกติต้องเป็นข้าหรือเปล่าเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งทำอะไรน้องสาวข้าเลยนะ
ให้จอมมารถ้าเสียดายชีวิตของน้องสาวตัวเองแล้วก็ช่วยตัดคอตัวเองตายไปซะ
นี่มันดูดันไม่เกรงใจใครแม้กระทั่งจอมมาร
ฉันให้เวลาแกใน5 4 3 2
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนละขอร้อง
ทำไมล่ะจอมมารอย่าทำตัวน่าสมเพชอย่างนั้นสิ มันอดขำไม่ไหวน่ะ
นี่มันเสียงของเราแบบจอมมารนี่นะจุดดึงเรากลับกันหรือเปล่าวะเนี่ย
คิดทำยังไงล่ะจอมมาร
จะว่าไปแกก็ตัวเปล่าไม่มีดวงไม่มีดาบแต่ว่าแกนั้นมีแผนอันชั่วร้ายเฉยเลย
ว่าไงท่านนักบวชผมที่ต้อนจอมมารเนี่ยเทพไปเลยไหมล่ะ
ใช่ไหมคะ
มานี่สิมามะ
ไม่นะ ไปทำที่หลังเถอะจอมมารแอบดูอยู่นะ
อะไรของพวกมันกันวะเนี่ยอย่ามาจูจีกันต่อหน้าจอมารสิเฮ้ย
เอ๊ะมีคนโทรมาฮัลโหลฮัลโหลว่าไงนะน้องสาวจอมมารใช้พลังของตัวเองหนีไปแล้วเหรอเป็นไปได้ไงกัน
ในที่สุดบทก็กลับกันสักทีจอมมารจะได้เกิดแล้วเว้ยเอาล่ะผู้กล้าเอ้ยแค่นี้ข้าจะได้สู้กับเจ้าสักที
เดี๋ยวสิฉันจอมมารฉันไม่มีอาวุธอะไรเลยนะ งั้นเอาเยนนี่ไปเลยฉันยกให้เลยนะมันทำอะไรกับมันก็ได้แล้วแต่เลย
มึงนี่จะเร็วไปไหนเนี่ยขนาดจอมมารอย่างอึ้งเลยนะครับผมยังพูดไม่ออก
ว่าไปนั่นฉันล้อเล่นจ้าต่อให้ฉันไม่มีดาบฉันก็สามารถชนะแกได้เหมือนกัน
ทำยังไงอ่ะ
ก็ฉันน่ะพอจะรู้จักกับแฮกเกอร์คนนึงที่สามารถขโมยเงินจากธนาคารของแกได้ทีนี้แหละแกก็ไม่สามารถใช้เงินจากบัตรเครดิตของแกได้แล้วล่ะ
เดี๋ยวระหว่างศึกกับจอมมารเขาเอาเงินมาเกี่ยวได้เลยเหรอแต่จะว่าไปถ้าไม่มีเงินก็ชิบหายละ
จอมมารเอ้ย
แกแพ้แล้ว ท่านผู้กล้าเอ้ยในที่สุดแกก็โค่นฉันอย่างราบคาบทีนี้โลกก็จะได้กลับมาอย่างสงบสุขแล้ว
ไม่หรอกนะไม่มีความสงบสุขอย่างแน่นอน
เอ๊ะทำไมอ่ะ
เพราะฉันเองน่ะจะยึดครองโลกใบนี้ให้เต็มไปด้วยความหวาดกลัวยังไงล่ะ
นี่มันโคตรพ่อสามัญจอมมารโอ้ยขอเป็นลูกน้องได้ไหม
คลิปแอนิเมชันต้นฉบับจาก Sorotani และแปลโดยมิไรและพากย์โดย GU SM.TH.